เอาวิวมาฝากจ้า วิวมาฝากจ้า วิวสวยๆเช้าๆจะไม่เช้าหรอก สี่โมงกว่าแล้ว ยะ สี่โมงเช้าแล้ว สวยมากดูสิเมืองบรุก ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมืองบรุกประเทศสวิตเซอร์แลนด์จ้า สวยสวย สวยมาก สวยมากดูสิวิว นี่แม่น้ำ นี้อยู่บนเขาหมู่บ้านรีมิเคนนะคะ สวยไหมอากาศเช้าๆสูดโอโซน สูดโอโซน อากาศเช้าๆจ้า ทางรถไฟไหมคะ นี่ทางรถไฟจ้ะ อ้าวสวยมากเลย มาชมวิวกันจ้า สวยมากสวยมาก ดูสินี่ ข้างล่างเป็นบรุก อีกฝั่งโน้นเป็นวินดิชนะคะ สวยมากสวยมาก รถไฟมาแล้ว น่ารถไฟมาแล้วจ้า สวยมากสวยมาก อากาศเย็นสบายมาก ข้างล่างก็สวย สิ แม่น้ำอาเร่นะคะ นี่ชื่อแม่น้ำอาเร่นะคะ สวยมากป่าไม้ก็สวย ดูสิเป็นป่าเต็มเต็มเลยป่าไม้อุดมสมบูรณ์มาก ขอบคุณนะคะที่เข้ารับชมขอบคุณค่ะ จากช่องคุณยายกับ Winnie Story ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ